สำหรับเวียดนามนะคะก็คืออย่างที่มินบอกอะค่ะครอบครัวเป็นสิ่งที่แบบสำคัญมากใช่ไหมคะก็คือต้องชนะด้วยครอบครัวของเขาแบบดูแลด้วยแบบพ่อแม่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Sunshine Talks ไทยนะคะ นี่คือมินค่ะ แล้วก็เป็นคนเวียดนามกำลังทำงาน แล้วก็อยู่ที่กรุงเทพประมาณ 5 ปีนะคะ ก็คือวิดีโอครั้งที่แล้วที่มินชวนพี่กิฟเป็นเพื่อนคนไทยของมินนะคะ มาคุยกันเรื่องผู้ชายเวียดนามกับผู้ชายไทย ได้รับแบบ ความสนใจของทุกๆคนเยอะมาก แล้วก็ทุกคนก็มาคอมเมนต์ใต้วิดีโอนั้น แล้วก็มาทักถามมินโดยว่า ถ้าอย่างนั้นน่าวิธีการจีบผู้หญิงหรือว่าผู้หญิงไทยกับผู้หญิงเวียดนามต่างกันยังไงด้วย เพราะฉะนั้นนะคะวิดีโอวันนี้มินจะชวนพี่กิฟอีกครั้งหนึ่งมาคุยกันเรื่องผู้หญิงนะคะ แล้วก็ในสุดท้ายของวิดีโอวันนี้พวกเราจะได้แบบ tips วิธีการจีบผู้หญิงเวียดนามกับผู้หญิงไทยให้ทุกคนด้วย ถ้าใครชอบวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube นี้อะค่ะเดี๋ยวมินจะมีบันดาลใจทำหลายๆวิดีโอให้ทุกคนดูนะคะ โอเคค่ะ มาคุยกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับพี่กิฟต์กลับมาคุยกันกับมีนในวิดีโอวันนี้ก็คือคำถามแรกนะคะ เราจะ get to know ดีกว่า ผู้หญิงไทยอะค่ะ แบบมี common character คือยังไงบ้างนะคะพี่
คือตอนเนี้ยมันก็มีหลายแบบเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่อะ
อืม
common character คือผู้หญิงต้องทำงาน ตอนเนี้ย
อืม
คือไม่ว่าจะเป็นวัยไหน generation ไหนอะทุกคนต้องทำงาน
อืม
ทุกคนต้องแบบ
อืม
เฮ้ยฉันต้องเป็นผู้หญิงเก่ง ฉันต้องเป็นผู้หญิงที่แบบทำงานได้เลี้ยงดูตัวเองได้
อืม อืม
ตอนนี้จะน้อยมากแล้วที่ว่าเป็นที่ว่าจะให้ผู้ชายเลี้ยง
อืม อื
พูดตรงๆ
มอืมอืม
ตอนนี้ยังไงเราก็ต้องมี value เราก็ต้องทำงาน
อืม อืมก็คือ independent girl
ค่ะ ใช่
อืม คือมินว่าก็เหมือนกันที่เวียดนามอะค่ะช่วงนี้แบบเหมือนรุ่นใหม่นะคะแบบ Gen Y อะไรอย่างนั้นอะรุ่น Y ก็คือแบบ
อืม
independent มากแล้วก็คนก็อาจจะบอกว่าแบบสาวเวียดนามขี้ขี้ดื้อขี้ดื้อเหรอขี้ดื้อ
ดื้อ
ดื้อใช่สาวเวียดนามดื้ออะไรอย่างนั้นนะคะ
ดื้อ ดื้อยังไงคะดื้อยังไง
ก็คือแบบ stubborn นะคะแบบไม่ได้ยอมหรือว่าแบบ
เอาเหมือนกันถ้าอย่างนั้นเหมือนกัน
เออประมาณนั้น
เหมือนคนไทยเหมือนกันตอนนี้แบบเหมือนสาวไทยก็จะแบบเหมือนแบบฉันแบบ
อืม
confident นะเหมือนื
อ ม
เหมือนฉันอยู่ได้ด้วยตัวเอง
อืมอืมอืม
independent and confident
อืม อืม
แล้วก็strong minded
อืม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 
อืม อืม
แล้วก็เขาบอกว่าด้วยแบบสาวเวียดนามดุด้วย <laughs> สาวไทยยังไงบ้าง
sometimes sometimes
ใช่คือแบบ general อ่ะมินได้ยิน feedback จากคนอื่นเป็นชาติอื่นด้วยก็บอกว่าเออสาวเวียดนามก็คือแบบ caring นะดูแลดีแต่คือดุแล้วก็ขี้บ่น
อืมใช่
<laughs> บ่นเยอะ
ก็อ่า ก็เหมือนคนไทยนะคนไทยอ่ะก็คือถึงเวลาที่แบบดูแลก็ดูแลแบบ
อืม
take care โรแมนติกแต่พอเหมือนแบบเวลาเฮ้ยที่แบบต้องเป็นแบบ
อืม อืม
independent แบบ confident อ่ะเราก็
อืม
ชัดเจนอ่ะเดี๋ยวนี้ยิ่งเป็นเด็กรุ่นใหม่ๆยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่เลย
อืม อืม อืมโอเคถ้าอย่างนั้นก็คือแบบ
อืม
Asian girls ก็แบบ
คล้ายๆกัน
อืมโอเคโอเค
อืม
โอเคถ้าพี่กิ๊ฟบอกว่าคือช่วงนี้จริงๆสาวที่ไหนก็แบบเริ่มแบบ independent ขึ้นเยอะมากแล้วมินอยากถามว่าคือที่ไทยอะค่ะเขายังแบบ
อืม
prioritize ครอบครัวอะไรอย่างนั้นไหมคะ
prioritize ครอบครัวไหมหมายถึงว่าเป็นพ่อแม่ใช่ไหม
อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็ยังมีอยู่เหมือนคนไทยส่วนใหญ่อะเป็น sandwich generation อะ น้องมินรู้จัก
อืม
sandwich generation ไหมที่ต้อง
sandwich
take care ทั้งพ่อแม่แล้วก็ take care ทั้งลูกตัวเองอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
ซึ่งมันก็จะมีคน สาวไทยที่แบบมีลูกเร็วมันก็ยังมีอยู่แต่ว่าส่วนใหญ่ตอนเนี้ย
อืม
คนก็เริ่มที่จะแบบไม่อยากมีลูกแล้ว
อ๋อ
อืมคนไทยตอนนี้คิดกันเยอะมากว่าแบบไม่อยากมีลูกเพราะว่าแบบเออก็อยากใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์ที่มันแบบสุดเราเกิดมาชีวิตนี้อะไรอย่างเงี้ยอืมืแต่ก็ยังดูแลพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อ ม อืมอืมอืม คือก็คือที่เวียดนามอะค่ะสาวเวียดนามก็
อืมเป็นยังไงคะ
เออมินว่าเขาจะ prioritize ครอบครัวแบบเขาบอกเป็นแบบครอบครัว oriented อะค่ะแบบ
อืมอืม
ยังไงก็ economics มัน develop ยังไงบ้างแต่เขาก็แบบเหมือนครอบครัวเป็นสิ่งที่แบบสำคัญที่สุดอย่างนั้นนะคะ
อืม
ก็มันก็ lead ด้วยอันที่แบบ mindset ของคนเกี่ยวกับการแต่งงานกับมีลูกด้วยก็แบบเขาจะคิดว่าเออการแต่งงานมันคือแบบ
อืม
responsibility ของเขาที่แบบ
อืม
ที่เป็นผู้หญิงอะแบบหรือว่าผู้ชายก็เป็นแบบนั้นนะคะคือก็คือเขาต้องทำให้พ่อแม่เขาเห็นว่าเขาแต่งงานแล้วอะไรอย่างนั้น
อืม
ก่อนที่พ่อแม่แบบเสียชีวิตอืม
อืมอืมอืมใช่ใช่คนไทยก็เป็นเหมือนแบบ
อืม
อย่างเมื่อวานเพิ่งผ่านวันพ่อของคนไทยมาก็คือรู้ได้ว่าแบบถ้าไปตามห้างเนาะไปตามแบบร้านอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คนจะเยอะมากเพราะว่าวันสำคัญคือวันพ่อวันแม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คนไทยอ่ะจะ พาต้องพาพ่อแม่ออกไปทานข้าวซึ่งจริงๆเอาจริงเราก็รักเขาได้ทุกวันแหละเราพาเขาไปได้ทุกวันแหละแต่ว่าเหมือนมันเป็นวันหยุดเป็น national holiday ด้วยไงก็เลยแบบเหมือนแบบพาออกไปได้ก็พากันไปทั้งลูกทั้งหลานทั้งปู่ย่าตายายอะไรอย่างเงี้ยก็ยังถือว่าครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
อืม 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 โอเคเราอยากจะถามว่าเรื่องอะไรที่แบบสนุกสนานดีกว่านี่กันนี้คือมินเห็นนะแบบสาวไทยอ่ะส่วนใหญ่ก็คือไม่รู้ stereotype หรือว่ายังไงไม่รู้แต่เห็นแบบหลายคนที่แบบ body ผอมมากแล้วก็ใส่ชุดแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ <laughs> ไม่รู้ว่าแบบ
เออ
<laughs> หนูไม่รู้ว่าอันนั้นคือแบบ common sense หรือเปล่าอืม
อืมมันไม่มันเป็นแบบมันเป็น stereotype แหละมันเป็นเทรนด์แหละเพราะว่าดารา
อืม อืม
ผอมเนี่ย
อืม
ซึ่งคือเหมือนแบบอย่างพี่นี่เรียกอ้วนแล้วอะ
เออหนูก็อ้วนแล้ว
เออ เออแบบคือแบบคือบางทีเราไปแบบเราซื้อเสื้อผ้าเราใส่ไม่ได้อะถ้าเราไปแบบตามแบบสยามมีรู้จักสยามไหมเออ
<laughs> อืมอืม อืม รู้จักค่ะ
ใส่ไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาขายเสื้อผ้าตัวเล็กมากเลยใส่ไม่ได้แล้วแต่ว่าแบบคือถามว่าคนไทยแฟชั่นไหมก็คนไทยแฟชั่นจ๋าเหมือนกันนะเหมือนแบบลองสังเกตดูสิเวลาอะไร
อืม อืม
limited ก็จะมาเมืองไทยก่อนมาเปิดที่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเหมือนแบบ
อืม ใช่
เอาจริงๆคนไทยก็ยังมีติดแบบพวก body shaming อยู่อะไรอย่างเงี้ยบ้างบ้าง
อืมอืมอืม โอ้ยมินว่าที่เวียดนามหนักกว่า
หนักกว่าใช่เสื้อผ้าเวียดนามตัวเล็กมากตอนที่พี่เคยไปอ่ะ
ใช่ คือเวลาหนูอยู่ที่เวียดนามอะหนูน้ำหนักแบบน้อยกว่านี้10 โลนะแต่ยังหาเสื้อผ้าไม่เจอเลยอ่ะ
เออพี่ไปแล้วพี่แบบตัวเล็กมากแบบใส่ไม่ได้คือแบบคือแต่คนเวียดนามสวยผิวดี
เออ stereotype เหมือนกัน <laughs> แต่จริงๆก็มีหลากหลายแบบก็คือเขาให้อัน
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
standard ไหนเป็นทำเป็น right ที่จะ body shaming คนอื่นอะไรอย่างนั้นนะคะ
ก็คือเหมือนแบบมันก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าเหมือนเรารับออกมาจากสื่อเนาะเหมือนแบบสื่อที่เราดูอะอย่างแบบทั้งแบบกลุ่ม
อืม
Southeast Asia มันจะเป็นกลุ่มที่
อืม
whitening ขายดีที่สุดในโลก
อืม อืม
อืมเพราะว่า คนอยากขาว
เหมือนเกาหลีอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะอืม
อ่าถูกต้อง เหมือนแบบอย่างบางคนแบบเรามีกระอย่างเงี้ยบางทีเราก็อาจจะไม่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลกแต่คือแบบบางคนก็จะต้องไปแบบไปทำเลเซอร์ทำหน้าทำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ไม่ผิดนะ
อืม อืม อืม
เพราะว่าความสวยของแต่ละคนเราอ่ะมันไม่เหมือนกันอืม
ใช่ ถูก อยากถามว่าแบบชุด tradition ของคนไทยอ่ะก็คือแบบผู้หญิงไทยอะใส่ บ่อยไหมคะ
ไม่
ไม่บ่อย
ชุด tradition ใช่ไหมที่เป็นไม่เลย
ใช่ อ๋อ
อ่าถ้าตั้งแต่เราเกิดมาตั้งแต่พี่เกิดมานะก็ใส่เฉพาะตอนแบบเวลาโรงเรียนอะแบบ
อืม
school event แค่นั้นอืมเพราะว่าไม่เหมือนคนเวียดนามที่แบบเห็นพี่เห็นแล้วแบบพี่แบบรู้สึกแบบน่ารักมากแบบ
อืม อืม
ใส่อ่าวใหญ่ไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคือแบบคนไทยแบบเพิ่งจะมาบูมตอนที่นักท่องเที่ยวแบบ tourist มาเยอะๆแล้วก็คือไปถ่ายที่วัดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อื ม อืมอืมอืม
แต่คือปกติอะไม่ได้ใส่เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า คือเขาแบบเหมือนชุดไม่ได้ practical ขนาดนั้นอะ
อืม
อืม
พี่รู้ไหมว่าเอาหยาที่เวียดนามมาแบบนักเรียนอ่ะเขาก็ต้องใช้ไปทำไป
อืมอืม
เรียนด้วยนะ
ที่เมืองไทยก็มีบางโรงเรียนที่แบบว่าใส่ทุกวันศุกร์แต่ว่าคือเป็นชุดไทยที่ไม่ใช่แบบ
อืม อืม
traditional แบบขนาดนั้นนะคือแบบเป็นไป
อืม แค่กระบอง
กระโปรงหรือว่าเสื้ออะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมแต่ที่เวียดนามแบบใช้เอาใหญ่เลยเวลาแบบรุ่นหนูอะไปโรงเรียน high school ใช่ไหมต้องใช้
พี่มีด้วยเอาใหญ่สีแดง
ทุกวัน หรอโอเค
เออ
แล้วก็แบบเออคนเวียดนามก็แบบชอบไปถ่ายรูปกับชุดเอาใหญ่นะเพราะว่าเขาคิดว่าแบบถ้าคนไหนอะแบบ
อืมสวย
body แบบดีสุดก็คือใช้เอาใหญ่แบบสวยสดอะไรอย่างนั้นอืม
สวยอื ม
ผู้หญิงไทยอะปกติจะชอบทำอะไรที่มีอะไรที่เป็น hobby อะค่ะแบบ
คาเฟ่
คาเฟ่
คาเฟ่ hopper ตอนนี้ต้องไป
อืม อืม อืม
อ่าผู้หญิงไทยแบบประมาณเกิน90%ต้องถ่ายรูปอาหาร
อืม อืม
อืมไป brunch
อื
อืมไป brunch ไปคาเฟ่อะไรอย่างงี้
มแบบบรันช์ อืม
อืมถ่ายรูปไปที่เที่ยวแบบถ่ายรูปชิคๆอะไรอย่างงี้
อืมเหมือนกัน
อืม อืมเหมือนกันไหม
ก็เหมือนกันเลยผู้หญิงเวียดนามก็แบบเป็นป้ากับร้านคาเฟ่แบบสวยๆจะกินอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมแต่ร้านกาแฟที่เวียดนามเยอะมาก
อืมที่ไทยมินว่าเยอะกว่า
ๆจริงเหรอ
<laughs> จริงแล้วก็แบบดีไซน์ก็แบบดู
ดีไซน์ใช่ดีไซน์เริ่มเยอะแล้วตอนนี้คนกำลังฮิต brunch
อืม
อืม brunch ก็เยอะมาก
ก็ เออถ้าเราอยากแบบจีบผู้หญิงไทยหรือผู้หญิงเวียดนามอ่ะจะไปไหนดี
ๆไปเจอที่ไหนอะไรอย่างนี้เหรอ
หมายถึงว่า on a date อะ
On a date เหรอ brunch
อืมไป brunch อ๋อ
ไป brunch brunch สวยๆแบบ brunch สวยๆแบบร้านที่แบบไม่ได้แบบคนเยอะมากแต่เอาแบบ
อื ม
cozy cozy นิดๆแบบมีต้นไม้หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแพงมากแบบคือเหมือนแบบสาวๆไม่ได้ชอบ
อืม อืม
luxury มากแล้วอะสาวๆชอบแบบคนที่เข้าถึงได้ง่ายแล้วแบบคือเหมือนไปนั่งแล้วแบบไปคุยกันเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
อืมแล้วก็นั่งสบายๆคุยกันเป็น
อืม
brunch นั่งแบบจิบชาจิบกาแฟ
อืมอืม
ค่อยๆกินไปมีมุมถ่ายรูปสวยๆอย่างเงี้ยรับรองได้ใจสาวแน่นอน
อืม
เราเวียดนามอะค่ะเป็นไงบ้าง
มินว่าก็แล้วแต่สาวด้วยมีแบบ type ที่ชอบแบบเป็น luxury นิดหนึ่งแบบไปเพราะว่าเขาอยากถ่ายรูปแบบโชว์
อืม
luxury lifestyle แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบไปนั่งร้านกาแฟด้วยก็คือ
อืม อืมอืมอืม
เพราะว่าต้องคุยกันไงต้องไปนั่งร้านกาแฟก็คือแบบไม่ควรจะแบบใน
อ่าใช่
first date นะคะแบบชวนเขาไปดูหนังเพราะว่าดูหนังก็ไม่ได้คุยกันอะไรสักอย่างเลย
ใช่ถูกใช่
ใช่ไหมเอออีกอันหนึ่งก็อยากจะแบบถามด้วยว่าใน first date อะของประเทศไทยแล้วเวียดนาม ก็คือใครจะเป็นคนจ่ายเงิน
คือจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าในไทยใช่ปะ
อืม
ส่วนใหญ่ผู้ชายเขาก็จะจ่าย
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวเนี้ยหรือตัวพี่เองนะก็แบบ 50-50 อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแชร์เลยเหรอ
แชร์แชร์แชร์
ที่ vietnam ก็คือผู้ชายเลย100% first date
อื แต่ก็แล้วแต่บางคนผู้หญิงเขาก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันก็ independent นะฉันก็แบบมี
อืม
career อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืมอืมแล้วคือแบบคือนุมินไม่รู้แต่คือสาวเวียดนามอาจจะคิดว่าถ้าใน first date จะแบบผู้ชายไม่จ่ายเงินก็คือแบบ
อืม
red flag เลยแบบไม่
อืมอืมอืมเข้าใจ
ได้มาอีกไม่มี
เข้าใจ
second date เลยเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนอยากแบบชนะใจ ผู้หญิง
ต้อง
vietnam ต้องจ่ายเงินใน
ต้องเปย์ต้องเปย์
ใช่ ใช่
จริงๆผู้หญิงไทยก็อาจจะเป็นก็จริงๆก็ควรจะแบบ
อืม
คือเราจะ stereotype ไม่ได้หรอกว่ามันเป็นความแบบมีน้ำใจอะไรอย่างเงี้ยเราชวนเขามาอะไรอย่างงี้มากกว่า
อืม อืมอืม ใช่ก็ คือในเดทต่อไปก็แชร์กันก็ได้ไม่เป็นไรแต่
อืม แชร์กันอืม
first date ทุกคนแบบผู้ชายนะคะต้องจ่ายก่อน
หากจะใครจะไปจีบสาวเวียดนามนะอืม
ใช่ อืมต่อไปเราจะคุยกันเรื่อง แต่งงานกับมีลูกที่เราคุยกัน
โอเค
เมื่อกี้คือแบบอยากจะถามว่าผู้หญิงไทยคิดยังไงบ้างกับแต่งงานกับมีลูกค่ะ
ก็พี่ว่า generation หลังๆเนี่ยเริ่มคิดแล้วว่าแบบพี่เจอหลายคนมากเลยนะที่รู้สึกว่าอยากแต่งงาน
อืม อืม อืม
แต่ว่าไม่ได้อยากมีลูก
อื
อืมเพราะว่าคือ
ม
ถ้าแบบพูดแบบโลกสวยก็คือแบบมินเข้าใจคำว่าโลกสวยไหม
อืม โลกสวยคือ beautiful world
อ่า โลกสวยก็คือแบบโลกสวยก็คือเหมือนแบบก็อยากจะใช้ชีวิตกับแฟนสองคนเป็น
อืม
romance อะไรอย่างนี้
อืม
แต่ว่าถ้าพูดแบบ dark ก็คือเหมือนแบบโลกเหมือนแบบโลกนี้มัน
อืม
ก็โหดร้ายอะที่จะให้แบบเราต้องรับผิดชอบเด็กคนหนึ่งที่แบบเกิดมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม อืม
อืมหรือว่าแบบมีอีกหลายยิ่ง generation เด็กลงไปก็อาจจะเป็นแบบก็ไม่ต้องแต่งงานก็ได้เราก็เหมือนแบบอยู่ด้วยกันศึกษากันไปก่อนซึ่งตอนเนี้ยแบบเมืองไทยอ่ะมันเปิดกว้างมากขึ้นเมื่อก่อนไม่ได้เลยนะเหมือนแบบ
อืม อืม อืม
เมื่อก่อนจะแบบเหมือนเป็นเมืองไทยจะแบบค่อนข้างแบบ conservative กับเรื่องพวกนี้มากว่าแบบ
อืม
เหมือนแบบ live in before marriage อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมที่ vietnam มินว่าก็เหมือนกันแบบคือตอนนี้เขายัง conservative อยู่แต่คือแบบดีกว่า10 ปีที่แล้วคือ10
อืมอืมใช่
ปีที่แล้วที่ถ้าได้ยินว่าคนไหน move in ก่อนเขาก็แบบด่าเลยนะแบบเฮ้ยผู้หญิงแบบนั้นน่ะไม่ดีเออใช่
อืม ใช่ใช่ไม่ดี ใช่ใช่
แต่ช่วงนี้ก็เริ่มแบบโอเคเปิดใจแต่แล้วแต่ครอบครัวด้วยนะคะ
เหมือน อืม ใช่แล้วแต่ครอบครัวด้วยเหมือนแบบ
อืม
เพราะว่าเหมือนแบบจริงๆพี่ว่าแบบการที่อยู่ด้วยกันก่อนอ่ะ
อืม
ก็ดีนะสำหรับพี่นะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าแบบจริงๆแล้วอ่ะ
อืม อืม
เขาเป็นยังไงเพราะว่าเราไม่เคยอยู่ด้วยกัน24
อืม
ชั่วโมงอ่ะถ้าเราเป็นแค่แฟนแล้วแบบ
อืม
dating แบบ
อืม
ไม่ได้เจอว่าแบบเฮ้ยตอนนอนจะกรนเสียงดังหรือเปล่าหรือว่าแบบเวลาแบบอาบน้ำแบบ
อืม อืม
จะทิ้งไว้ทิ้งกางเกงไว้ทุกที่อะไรอย่างงี้หรือเปล่าคือถ้าเราอ่ะเหมือนแบบ
อื ม
คือบางคนอ่ะมีหลายคนที่แบบแต่งงานไปแล้วก็แบบเฮ้ยรับไม่ได้แบบเหมือนแบบเพราะว่านิสัยเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะไม่เคยอยู่กัน24
อืม อืมอืมอืม
ชั่วโมงไง
มินว่าที่เวียดนามอ่ะเขาก็ตอนนี้เขากำลังเปิดใจกับ move in แล้วแต่คือ อาจจะต้องแบบ serious relationship ที่แบบคิดถึงการแต่งงานแล้วเขาก็เลยแบบขอครอบครัวอะไรอย่างนั้นเพื่อจะอยู่ด้วยกันก่อนแต่งงานอืม
อืมอืม อืม อืม อืม
อายุที่แต่งงานที่ไทยสำหรับผู้หญิงอ่ะคือเท่าไหร่ดีคะ
ตอนนี้มันก็เริ่มถอยลงมาเนาะก็แบบสักประมาณ
อืม
average สัก31อะไรอย่างเงี้ย 31ที่เวียดนามเด็กกว่าไหมหรือว่า
อืม ก็คือถ้ามินอยู่ที่ไทยมินก็ถึงเวลาแต่งงานแล้วนะแต่อยู่ที่เวียดนามก็เกินหลายปีแล้ว
อ๋อเออหลายปีแล้ว
<laughs> ก็คืออายุแต่งงานที่เวียดนามมินว่าประมาณแบบ26 25 26อะไรอย่างนั้นนะคะคือ average
25 26
ใช่
อืม
บางเคสอะค่ะเขาเรียนจบก็แต่งงานเลย
อ๋อ
แล้วก็มีลูกก็เร็วมาก
ใช่ใช่ใช่แบบเห็นเพื่อนเวียดนามมีลูกเร็วมาก
เพื่อนมินส่วนใหญ่ตอนนี้มีลูกสองคนแล้ว
เออเหมือนแม่ยู
อยากถามว่าที่ไทยอะค่ะผู้หญิงอะค่ะจะโดน pressure จากครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องแต่งงานกับมีลูกไหมคะ
แน่นอนโดยเฉพาะคุณป้าข้างบ้านมินเข้าใจคำว่าคุณป้าข้างบ้านไหม
Neighbor อืม
อืม neighbor
อืม
neighbor จะถามเราเสมอว่าเมื่อไหร่จะแต่งงาน ทางที่แม่เรายังไม่ถามเราเลยว่าเมื่อไหร่จะแต่งงาน
ก็เหมือนกัน
อืม
เหมือนกันที่เวียดนาม
neighbor neighbor อืมคุณป้าข้างบ้าน
อื มอืมอืม ถ้า อยากชนะใจผู้หญิงไทยอะพี่ว่ามีทิปอะไรที่สำคัญสุดไหมอืม
คือก็ต้องให้ความสำคัญกับเขาแล้วก็ต้องยอมรับความ
อืม
independent ของเขาด้วยไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยไม่มีแล้วเหมือนแบบเป็นว่าแบบผู้ชายเป็นใหญ่อะ
อืม อืม
เหมือนเราต้องเดินไปพร้อมกันอะจับมือไปพร้อมกัน
อืม อืม
เหมือนแบบเพราะว่าทุกคนอะ equally อะ
อืมใช
อืม่ อยากจะอยู่ด้วยกันก็ต้องปรับเข้าหากัน
อืม
อืม
โอเคสำหรับเวียดนาม
แล้วก็พาไป คาเฟ่ <laughs>
ไม่กาแฟใช่ถูกถูก เออโอเคสำหรับเวียดนามนะคะก็คืออย่างที่มินบอกอะค่ะครอบครัวเป็นสิ่งที่แบบสำคัญมากใช่ไหมคะก็คือต้องชนะด้วยครอบครัวของเขาแบบดูแลด้วยแบบพ่อแม่อะไรอย่างนั้นของเขาด้วยแล้วก็แบบทำให้ครอบครัวเขารักเราด้วยอันนั้นนะมันคือแบบมันจะทำให้ชีวิตเราแบบง่ายขึ้นมากนะ
อืม อืมอ่ะ อ่ะ อืมจริงๆจริงๆเรื่องนี้เป็น
อืม
episode หน้าต่อก็ได้นะ เออ
<laughs> ค่ะ
แบบ mother in law กับ
อืม
daughter in law
โอ้ใช่ชอบติดต่อไป
วันนี้ topic ต่อไป
ใช่
mother in law กับ daughter in law in ไทยเนี่ย
กับเวียดนาม
เออ
มันคือละครเลย
แซ่บมาก แซ่บมากแซ่บมากละครเลยจริงจริง
ใช่ <laughs> โอเคค่ะ
แซ่บมากแซ่บมากมาก
ทุกคนรอดูนะคะเดี๋ยววิดีโอต่อไปค่ะโอเคขอบคุณมากที่พี่กิฟมาคุยกันกับมีนในวิดีโอวันนี้
รอดูเลย ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ แล้วก็บ๊ายบายเจอกันในวิดีโอต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ